สวัสดีค่ะ มาดามเจนนี่นะคะจากเพจ Madame Luxury ค่ะสำหรับช่วงเวลานี้นะคะก็จะเป็นช่วงเดือนของ Festive Season นะคะที่หลายๆคนนะคะก็จะต้องเตรียมออกงานนะคะวันนี้มาดามก็จะมานำเสนอคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะที่เหมาะสำหรับการออกงานค่ะ เดี๋ยวให้กล้องแพนเข้ามาใกล้ๆนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะก็ เราก็จะมีรุ่นฮิตยอดนิยมนะคะก็จะเป็นรุ่นที่เป็นสร้อยทรงกลมนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีนะคะที่เราใช้ เทคโนโลยีเนี่ยของการทำเพจของจิวเวลรี่เนี่ยในสไตล์ของฮ่องกงนะคะก็จะทำให้เพชรเนี่ยดูใหญ่ขึ้นแล้วก็แวววาวมากขึ้นนะคะก็เหมาะสำหรับการออกงานนะคะแล้วก็รุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่หลายๆคนชอบนะคะก็จะเป็น ตัว V นะคะตัว V ก็จะทำให้คอของคุณผู้หญิงเนี่ย แล้วก็คอของสาวๆเนี่ยนะคะก็คือมี ความระหกมากขึ้นนะคะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะใส่เพชรล้อมทั้งหมดเลยนะคะซูมกันอยู่ใกล้ๆนะคะ ซึ่งจะเป็นงานที่เราแล้วก็สิ่งที่พิเศษนิดนึงก็คือว่าเรามีตะขอเกี่ยว ก็คืออาจจะเพิ่มการใส่จี้ลงไปได้นะคะ และถ้าเกิดว่าใครอยากได้งานที่ เป็นเพชรมาคีนะคะก็จะเป็นตัวคอลเลกชันนี้เวลาใส่ขึ้นมาเนี่ยนะคะก็จะดูโดดเด่นมากๆนะคะ และบางท่านเนี่ยก็อาจจะต้องการความโมเดิร์นทันสมัยนะคะก็จะเป็น รูปลักษณ์เนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมแล้วก็มาแรงมากก็คือการใช้เพชรประกอบเข้ามานะคะ และอีกอันนึงเนี่ยที่เป็นอันที่นิยมมากๆนะคะก็ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงแต่งงานด้วยนะคะสาวๆเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกใส่เพชรเนี่ยสำหรับงานแต่งงานได้นะคะ และตอนนี้อีกกระแสหนึ่งที่มาแรงก็คือสร้อยยาวนะคะสร้อยยาวอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราออกงานนะคะหรือว่าไปงานแต่งงานเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะใส่สร้อยยาวได้นะคะ สร้อยยาวก็จะทำให้เราดูเนี่ยลุคอินเตอร์มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะของทาง Madame Luxury นะคะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ สร้อยข้อมือนะคะสร้อยข้อมือเนี่ยก็จะเป็นแบบเรียบๆนะคะเดี๋ยวให้ดูซูมดูใกล้ๆนิดนึง นะคะ ก็จะมีนะคะ เพชรหลากหลายนะคะแล้วก็ดูเทคนิค ของการทำ ของตัวเรือนนะคะก็จะทำให้มีความโดดเด่นมากขึ้นนะคะเพชรก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ หรือจะเป็น เส้นเนี่ยที่เราใช้น้ำหนักเพชร เรียงกันแบบสวยงามเลย แล้วพอเวลาใส่บนข้อมือนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาใส่หลายๆเส้นเนี่ยจะเพิ่มความเก๋มาก แล้วก็บางทีก็จะผสมผสานกับตัวเพชรต่อเข้าไป เนาะ ก็จะเหมาะมากแล้วก็หรูมากสำหรับการไปงานนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยที่หลายๆคน นิยมมากเลยก็คือกำไลนะคะ อันนี้เราก็มีกำไลแบบเรียบๆนะคะ ก็จะแตกต่างกันที่น้ำหนักเพชร แล้วก็เวลาใส่เนี่ยปกติเราจะใส่เป็นคู่นะคะ เพราะว่ามันจะได้ดูสวยงามมากขึ้น และนี่ก็จะเป็นกำไลครึ่งท่อน นะคะ หรือว่าจะเอาปังๆแบบชิ้นเดียวเอาอยู่เลย ก็ต้องชิ้นนี้เลยเนาะ แล้วก็ดูแบบสวย แล้วก็อยากให้ดูดีไซน์นิดนึง ว่าดีไซน์ค่อนข้างโดดเด่นมากนะคะ แล้วเราก็ใช้หยกนะคะที่มีคุณภาพสูงนะคะ ซึ่งก็มาแรงมากๆนะคะ สีเขียวเหนียวสับค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันคร่าวๆนะคะ ที่เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ที่จะต้องเตรียมนะคะสำหรับช่วง งานราตรีนะคะ งานแต่งงานนะคะ แล้วก็งานสังสรรค์นะคะ ต้อนปิด สิ้นปีนะคะ แล้วก็ต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็ไงก็ฝากติดตามนะคะที่ ไลน์ แอด Madame Luxury นะคะ แล้วก็ YouTube Madame Luxury แล้วก็ Facebook Madame Luxury นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ